สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุ่ม สิบห้า นาทีนะคะ โค้ชซินดี้ สี่สิบเจ็ด ยังเป๊ะนะคะ คุณแม่ลูกหนึ่งนะคะ จากเพจ Fit Return by Cindy ค่ะ อ่า เข้ากันมาหรือยังเอ่ย วันนี้นะคะซินดี้จะพาเล่นหัวไหล่กันนะ แต่ก่อนหน้านี้ซินดี้จะตรงนี้จะมีกระดูกแหลมๆนะคะ ใครที่แบบว่าลดน้ำหนักแล้วข้างบนแห้งเกินไปจะเกิดกระดูกแหลมๆที่หัวไหล่กันเนาะ เราก็เล่นหัวไหล่ให้กลมได้นะคะ วันนี้เป็น basic นะคะ อ่า part one เราเลยไม่ต้องใช้ดัมเบลหรืออุปกรณ์ใดๆ เน้นโฟกัสกล้ามเนื้อนะคะ ให้ถูกต้องนะคะ วันนี้จัดให้ถึง ห้า ท่า ห้า ท่าเลยนะ ห้า ท่า อ่า เน้นได้หัวไหล่ปีกหลัง หัวไหล่และปีกรักแร้ปีกหลังนะคะ ตรงนี้ตึ้งตึ้งตึ้งสามจุดนะ ตึ้งตึ้งตึ้งนะคะ มีแทรกอกนิดหน่อย ภาพชัดเสียงชัดกันแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ เออไม่ใช่ค่ะ ท่าแรก เรากำมือแน่น เวลาเล่นนะคะ เล่นเหมือนแบบเกร็งกล้ามเนื้อ ไม่ได้กำชิวๆนะ เราจะต้องกำมือแน่น จนมันเกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่ อ่ะกำมือแน่นๆ เกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่ยัง ตรงนี้จะแข็งนะ ตรงนี้จะแข็ง ถ้าเพื่อนไม่กำ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย นิ่ม ถูกไหม เพื่อนเกร็งจนกำมือนะ กำมือให้แน่นนะคะ กำมือให้แน่น ใคร ใครเล็บยาวนะคะ ใส่ถุงมือด้วย ใครเล็บยาวใส่ถุงมือไว้นะคะ อ่ะ กำให้แน่นนะคะ เกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่นะคะ ขนาดอย่างนี้ ดึงขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยม ขึ้นไป ลงมา นะคะ อย่างนี้ อย่างนี้ อ่า จะรู้สึกว่าเจ็บตึงตรงนี้ เจ็บตึงตรงนี้นะคะ เจ็บตึงตรงนี้เลย เอาไป สิบห้าที สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะ ท่าแรกจบไปนะคะ shoulder press ห้าครั้งต่อไปนะคะ มา fly กันนะคะ จะบินกันแล้วนะคะ อ่ะ เรานะคะ เอามือขนานข้างลำตัว อย่างนี้ หันมือเข้าหาลำตัวแบบนี้นะคะ เกร็งนะคะ จนขึ้นมาถึงหัวไหล่นะคะ เวลาดึงขึ้นนะคะ ให้ศอกนะคะ อยู่เหนือข้อมือ เวลากางขึ้นนะคะ เกร็ง เห็นไหม ศอกอยู่เหนือข้อมือเล็กน้อยนะคะ เกร็งตลอดเวลาสิ่งที่ได้ ได้ปีกรักแร้เต็มๆ ได้หัวไหล่เต็มๆนะคะอ่ะไปเลยนะคะ ใครแบบรักแร้ปิ้นอยู่นะคะ ใส่บาร์ไม่ฟิตนะคะ หัวไหล่ไม่กลมจัดไป สิบห้า ครั้ง เกร็งก่อน เหมือนเบ่งกล้ามก่อน ผู้หญิงเบ่งกล้ามก่อน อ่ะ ผู้หญิงเบ่งกล้ามปุ๊บ ยก อย่าลืมนะคะ ข้อศอกเหนือข้อมือเล็กน้อย สอง เกร็งตลอดเวลา ไม่ลง สาม สี่ ถ้าไม่เมื่อย แปลว่าคุณทำผิดนะ โคตรเมื่อยเลยนะ <laughs> ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมื่อเก่งแล้วสามารถใช้ดัมเบลได้ แต่เกร็งกล้ามเนื้อให้ถูกแบบนี้แหละนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ อ่ะ เรายังคงกำมืออยู่ด้านข้างลำตัวอย่างนี้ ยกด้านตรงนะคะ เกร็งนะคะ เวลายกขึ้นนะคะ ล้ำ ขึ้นมาขนานแค่นี้ ล้ำขึ้นไปหน่อย ล้ำขึ้นไปหน่อยนะคะ ระดับขนานแต่ล้ำขึ้นไปหน่อยนะคะ อ่ะ เกร็งนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ยืดตัวตรง ยืดอกตรง ยืนให้ดีนะคะ อ่ะ ยืดกระดูกสันหลังให้ตรงปุ๊บ กำมือแน่น เกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่ยก หนึ่ง ค่อยๆลง สอง สาม สี่ ต้องเมื่อยนะคะ ห้า หก เดี๋ยวจบ เดี๋ยวเราคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ เพราะว่าเกร็งมาก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอเค นะคะ ต่อไปนะคะ เราก้มลำตัว ก้มลำตัว อ่ะ เดี๋ยวทำด้านหน้าให้ดูก่อน ก้มลำตัวเล็กน้อยนะคะ นะคะ เวลาก้มไม่งอเข่า โค้งมาเฉยๆ นะคะ แล้ว ยกอ้าขึ้น อันนี้นะคะ ได้ปีกรักแร้หัวไหล่ แล้วก็ปีกหลังนะคะ ทำทั้งหมด สิบห้า ครั้ง เวลาลงให้เกร็งหน้าอก ให้เกร็งหน้าอก คุณก็จะได้อกด้วย ลงเกร็งหน้าอกขึ้น นะคะ เราขึ้นปุ๊บนะคะ มันเหมือนจะยั้ง ยั้งแล้วมันบีบ บีบหัวไหล่ตรงเนี้ยนะคะ หัวไหล่ตรงนี้ตึง ตึงนะคะ ทำแล้วจะโดนช่วงนี้ทุกท่านะคะ โดนช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเนี้ย โดนทุกท่านะคะ เพราะเราเล่น shoulder นะ อ่ะ ต่อไป สิบห้า ครั้ง ลงเกร็งหน้าอกขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่กำมือแน่นเก่งห้า หก เจ็ด หันข้างให้ดูแปด เก้า สิบกลับมาข้างหน้าสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอ้ เนี่ยเกร็งจนเหงื่อแตกนะคะโอ้โห เกร็งจนมือแตะมืออันเนี้ยมือแดงเลยนะคะเหงื่อเริ่มซิกนะคะโอ้โหเกร็งเมื่อยมากนะคะเดี๋ยวเราจะยืดกล้ามเนื้อจบเซตหนึ่งต้องยืดสักทีหนึ่งทีเดียวสามเซตไม่ไหวนะคะอ่ะต่อไปนะคะ อ่ะให้เรานึกนะคะท่านี้ให้นึกว่าเรามีคานเหล็กเรามีแท่งเหล็กให้เรากำ นะคะเรามีแท่งเหล็กให้เรากำเรากำให้แน่น แล้วดึงขึ้น ดึงขึ้น นะคะ ดึงขึ้น อย่างนี้นะคะตอนดึงขึ้นนะคะเกร็ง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 ยกลง เกร็ง เกร็งทั้งขึ้นทั้งลงนะคะ ให้คิดว่าเรากำแท่งเหล็กอยู่อย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวทำด้านข้างให้ดูนะคะ ดึงข้อศอกให้สูงดึงข้อศอกให้สูงสิบห้าทีนะคะ ทุกท่านะคะจะต้องเกร็งค้างนะคะใช้ออกแรงเกร็งต้องกำกำมือแน่นเกร็งจนถึงตรงนี้ โดยที่ไม่หย่อนเลย กำแล้วเกร็งตลอดเวลาเหมือนเบ่งกล้ามนะคะเตรียมยก อ่ะ หนึ่งไม่ต้องโค้งตัวนะ สองยืนยืดกระดูกสันหลังตรงสาม สี่ลงก็เก่งขึ้นก็เก่งห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โอ้ จบแล้วนะคะห้าท่านะคะอ่ะแก้หัวไหล่แหลมนะคะเล่นหัวไหล่ให้กลมเล่นปีกรักแร้ให้หายไปเล่นปีกหลังให้หายไปนะคะอ่ะเก็บ upper body ให้สวยโดยที่ไม่ใช้อุปกรณ์ใครชอบใครชอบทำได้ทุกคนทำได้อยู่แล้วห้าท่าเพราะว่ามันไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆเนาะอ่าถ้าใช้อุปกรณ์เราสามารถใช้ยางยืดได้นะคะจับยางยืดไว้ที่เท้าดึงขึ้นดึงลงดึงขึ้นดึงลงหรือใช้ดัมเบลได้นะคะคนที่เก่งแล้วนะคะโฟกัสท่าได้ถูกแล้วสามารถใช้อุปกรณ์ได้อีกสองตัวนะคะจะเป็นตุ้มเหล็กหรือว่าดัมเบลบาร์เบลได้หมดนะคะกลุ่มเหล็กนะคะกลุ่ม <laughs> หรือใช้ยางยืดได้ใช้ยางยืดได้นะคะอ่ะตามนี้นะคะอ่ะ พูดให้ฟังนิดนึงนะคะ คนที่แบบเป็นกลุ่มแบบ ectomorph จริงๆแล้วนะคะร่างโค้ชเนี่ยเป็นกลุ่ม ectomorph นะคะ สังเกตว่าแขนยาวมาก แขนยาวมาก กระดูกเล็ก แขนยาวนะคะ กระดูกเล็กแขนยาวนะคะ โครงสร้างเล็กนะคะอ่ะกลุ่มนี้ก็คือแบบว่าสร้างสร้างกล้ามเนื้อนะคะ เอ่อสร้างกล้ามเนื้อยากกว่ากลุ่ม mesomorph นะคะ mesomorph จะเป็นกลุ่มที่สร้างกล้ามเนื้อง่ายนะคะอ่ะตามนี้กลุ่มเมสกลุ่ม ectomorph จะสังเกตว่าแขนยาวมากอย่างเงี้ยเหมือนโค้ชอย่างนี้นะคะ mesomorph แขนจะสั้นกว่าดูที่แขนได้เลยนะคะอ่าแล้วจะเป็นกลุ่มที่กล้ามเนื้อขึ้นง่ายนะคะ มันเป็นสปีชีส์ของเผ่าพันธุ์นะคะ ส่วนกลุ่ม endomorph นะคะ จะเป็นกลุ่มที่ท้วมง่ายนะคะท้วมง่ายเพราะว่ามี growth hormone สูง growth hormone growth hormone สูงนะคะ จะเป็นคนสไตล์อวบนะคะ กระดูกเล็กแถมอวบด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วน mesomorph นะคะก็จะกระดูกกระดูกใหญ่แล้วก็กล้ามเนื้อเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ส่วนโค้ชเนี่ยก็จะเป็นพวกโครงเล็กโครงเล็กนะคะอ่ะแล้วก็เนี่ยแขนยาวเป็นพิเศษนะคะ ไม่เป็นไรแต่ละกลุ่มนะคะเราสร้างกล้ามเนื้อได้นะคะ ยากง่ายแล้วแต่สปีชีส์แต่เราก็เราก็คือเราสร้างเรากินโปรตีนนะคะ เรากินโปรตีนเราเล่น weight ไปนะคะ กล้ามเนื้อเราก็ขึ้นได้อ่ะห้าท่านี้นะคะทำได้นะคะ ไม่ยากเกินไป ชอบไหมคะ ชอบพิมพ์ว่าชอบให้หน่อย ปั๊มหัวใจให้ซินดี้หน่อยเร็วรัวๆเร็วขอปั๊มหัวใจหน่อยเร็ว อืม ตามเพื่อนๆกันมาดูด้วยนะคะ อ่ะ ตามนี้นะคะ คนที่บ่ากว้างนะคะ มีโอกาสที่จะมีปีกรักแร้ได้ เพราะว่าบ่าเขากว้างถูกไหมคะ อ่า ฉะนั้นก็คือจะต้องเล่น upper body บ่อยๆนะคะ เล่น upper body บ่อยๆนะคะ ปีกรักแร้ตรงนี้ก็จะได้ไม่ปิ้นนะคะ ใช่นะคะ ตามนี้แล้วก็กลุ่มที่แบบว่าเอ่อพอลดน้ำหนักมากๆ โดยเฉพาะคนที่อายุ สามสิบห้า สี่สิบห้า บวกนะคะ เขาจะเป็นแบบว่าเอ่อข้างบนแห้งเร็วมากเลยนะคะ ส่วนข้างล่างไปยากกว่านะคะ มันเป็นฮอร์โมนผู้หญิงอายุ สามสิบห้า สี่สิบห้า บวกประมาณเนี้ย ตั้งแต่ สามสิบห้า บวกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไขมันจะเกาะช่วงล่างนะคะ เวลาลดน้ำหนักจะเกิดเกิดการที่ว่าข้างบนแห้งนะคะ ข้างล่างยังไปไม่หมดเลยข้างบนแห้งแล้วนะคะ สิ่งที่แก้ไขได้คือให้เล่น upper body ให้ให้ firm ให้หนา หนาในที่นี้คือหนาดูมีกล้ามเนื้อนะคะ ดูมีกล้ามเนื้อนะคะ ไม่งั้นจะต้องเสริมนมกันเลยทีเดียวไปทำนะคะ อ่า แล้วก็ใจดีนะคะ ฝากเพื่อนๆกันนิดนึงนะคะ อ่า ช่วยซินดี้นะคะ แชร์นี่นะ แชร์ด้วยนะ ฝากแชร์ ฝากกดไลค์เพจด้วยนะคะ ใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์เพจ แล้วก็ฝากแชร์ให้ซินดี้ด้วยนะคะ เอามา มาทำพร้อมซินดี้ต่อเซตที่สองนะคะ ไปท่าแรก shoulder press นะคะ ไปกำมือแน่นเกร็งถึงหัวไหล่ไปเป็นสามเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่นะคะสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ขึ้นก็เกร็งลงก็เกร็งนะคะสิบสี่ สิบห้าท่าที่สองนะคะอ่าเรามาฟลายกัน หนึ่ง ศอกศอกสูงกว่าข้อมือนะคะสอง สามกำมือเข้าหาลำตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กำมือเข้าหาลำตัวเหมือนเดิมนะคะดึงขึ้น หนึ่ง สองเกร็งไว้มันจะยกไม่ได้สูงระดับมากนะเพราะเราเกร็งไว้ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใครไม่มีอาการเหงื่อแตกแปลว่าไม่เกร็งแขนตลอดเวลานะคะเราต้องเกร็งนะคะกำมือแน่นเกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่นะคะต่อไปนะคะไป อกรักแร้ปีกไป หนึ่งลงมานะคะบีบอก ขึ้นกลางปีกนะคะจนถึงเกร็งถึงปีกหลังนะคะ สาม สี่ ห้าโค้งตัวนะคะหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า ต่อไปนะคะท่าสุดท้ายนะคะเหมือนกำราวเหล็กนะคะดึงขึ้น หนึ่ง เก่งขึ้นตั้งแต่ลงก็เก่งขึ้นก็เก่งนะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ดเหมือนเล่นจ้าเอเลยแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดลงก็เก่งขึ้นก็เก่งนะสิบสอง สิบสามนี่เก่งจนแบบว่าเหงื่อแตกแล้วเนี่ยสิบสี่ สิบห้าโอ้ยเมื่อยหัวไหล่ขอหมุนหน่อย เมื่อย บอกแล้วนะคะ มันจะเกร็งขึ้นมาถึงตรงนี้ค่ะ ทุกท่าเลยนะคะ ขอคลายกล้ามเนื้อกัน เมื่อยมากนะคะ เกร็งตลอดเวลาคิดดูนะคะ สิบห้าคูณห้าได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบห้าป่ะ โอ้เมื่อยมาก หมุน หมุน โอ้โอเค เมื่อยนิ้วด้วย เมื่อยหมดเลยนะเนี่ย เมื่อย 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 <laughs> ขอยืดก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเซตที่สามนี่ตะคริวกิน เกร็งมากเลยนะคะ บอกแล้วนะคะ เวลาเกร็งแขนนะต้องเกร็งตั้งแต่แบบกำมือแน่นนะคะ เกร็งจนแบบกล้ามเนื้อใช้ไปทั้งแขนจนขึ้นมาถึงหัวไหล่เลยนะคะ วันนี้เราเล่นช่วงนี้ ช่วงรักแร้ ช่วงปีกหลังนะคะ เล่นช่วงนี้ทั้งหมดนะคะ โอ้เมื่อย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 นิ้วด้วย ขอยืดแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตะคริวกิน อ่ะ ใครที่แบบไม่เกร็งเหงื่อไม่แตกแปลว่าไม่เกร็งเลยนะ ถ้าเกร็งไม่ถูกเหมือนยกแขนเล่นน่ะ คิดดูเดี๋ยวถ้าถ้าสมมติไม่เกร็งอ่ะมันก็เหมือนยกแขนเล่น ไม่ได้หัวไหล่นะจ๊ะ อ่ะไป ไป กินน้ำไปเซตที่สามกันต่อดีกว่า แชร์ไว้ด้วยนะคะ แชร์ไว้ทำด้วยใครมาไม่ทันนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณวรินทร์นะคะ คุณอ่าน้องพักสอนน้องพักสอนมาไม่ทันไม่เป็นไรนะคะนะคะ น้องวรินทร์มาไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ แชร์แล้วก็กลับไปดูเซตที่หนึ่งที่ซินดี้สอนโฟกัสนะจ๊ะอ่ะในที่นี้นะคะใครอยู่ต่างประเทศบ้างนะคะเมาส์มอยให้ให้ฟังนิดนึงเมื่อวานนี้เอ่อ member จากเยอรมันเนาะจะมาเมืองไทยนะคะ บอกจะหนีโควิดเยอรมันมาเมืองไทยโค้ชก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมืองไทยโรงพยาบาลไม่พอนอนนะคะ อยู่เยอรมันโรงพยาบาลยังมีที่ให้นอนอยู่ไหมบอกมี แล้วไม่ต้องกลับมานะคะ <laughs> ไม่ต้องกลับมานะคะ เมืองไทยนะคะโควิดแบบว่าโรงพยาบาลเต็มนะคะ member บอกขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่โค้ชบอกนึกว่าสถานการณ์เมืองไทยดีนะคะ จะกลับมาอ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะ อยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว <laughs> อ่ะใครอยู่ต่างประเทศนะคะ บอกข่าวกันนิดนึงนะคะ โอ้ช่วงนี้นะคะก็ไม่เป็นไรอยู่กับบ้านไม่ต้องใช้เงินนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายแข็งแรงไปด้วยกันนะคะอ่ะตามนี้เลยนะคะเซตที่สามไปพร้อมกันใครเพิ่งเข้ามา นั่งอยู่ก็ว่าง นั่งอยู่เปล่า นั่งอยู่แขนก็ว่างถูกไหมอ่ะจะนั่งจะยืนทำได้หมดอ่ะอย่าอย่าขี้เกียจอย่าขี้เกียจค่ะทำเซตที่สามนะคะ ใครยังอยู่ทำพร้อมกันอ่ะ shoulder press นะคะอ่ะแทงขึ้นเป็นสามเหลี่ยมหนึ่งเกร็งขึ้นมาจนถึงหัวไหล่สองใครเล็บยาวใส่ถุงมือสาม สี่ เก่งให้เหงื่อแตกห้า วันนี้เล่นแล้วเจ็บหัวไหล่เลยนะทำถูกเนี่ย หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใครกลุ่มเมสโซมอนะคะอิจฉามากเล่นนิดเล่นหน่อยกล้ามขึ้นอิจฉามากเนี่ยกลุ่มเอ็กโตมอนี่อิจฉาอย่างแรงนะคะอ่ะไป หนึ่ง สอง สาม ไปสี่ ห้าข้อศอกเหนือข้อมือเล็กน้อย เจ็ด แปด เก้า สิบรักแร้ต้องหายวันนี้รักแร้จะต้องไขมันรักแร้ออกเลย สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่ะต่อไป กำมือข้างลำตัวปุ๊บเก่ง เก่งให้ขึ้นมาถึงนี่ถ้าไม่เก่งเกิดอะไรขึ้นโอ้ยจะยกเท่าไหร่สบายเลยเห็นไหมแต่ถ้าเก่งนะมันไปได้แค่นี้ มันไปได้แค่นี้จริงๆเพราะว่ามันติดตรงนี้นะอ่าเราจะเล่นตรงนี้นะเอาไปเกร็ง เกร็งขึ้นมาถึงหัวไหล่ยก หนึ่ง สองลงก็เก่งขึ้นก็เก่งสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเห็นไหม เก้า ไปสงกรานต์ค้นรู้ว่าไม่มีอุปกรณ์นะคะ ซินดี้ก็เลยรู้ว่าเอาท่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์นี่แหละนะคะ สิบสาม สิบสี่ อ่ะสิบห้าหลายคนไปต่างบ้านอยู่นะคะหาอุปกรณ์ไม่ได้นะคะซินดี้ก็จัดท่าที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆนะคะ ไป ท่าที่สามไอ้ท่าที่สี่ เกร็งหน้าอกเกร็งตั้งแต่มือขึ้นมาถึงหน้าอก อ้อมมานี่เลยปึ๊บ เอาไปอกชิดเกร็งหน้าอกชิดยกขึ้นหนึ่ง เกร็งอกยกสองมันง้างรักแร้มากเลยนะคะสามง้างปีกหลังสุดๆสี่ โดนหมดแหละรักแร้อกปีกหัวไหล่จักรแร้โดนเรียบ ห้า หก เหงื่อแตกแล้วเนี่ยเจ็ดเก่งจนเหงื่อแตก นะคะน้ำพลายน้ำมันพลายจะหยดคางแล้วเนี่ย <laughs> สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าโอ้โห นี่เชื่อไหมว่าเกร็งแขนนะคะจนร้อนเลยเนี่ยร้อนเลยเนี่ยเหงื่อหยดเลยเนี่ย นะคะอ่ะเพื่อนๆเกร็งให้ถูกนะคะอ่ะต่อไปนะคะท่าสุดท้ายอ่ะมันยกบาร์เหล็กนะคะมันยกบาร์เหล็ก หนึ่ง สองลงก็เก่งขึ้นก็เก่ง สามเก่งให้มือมันสั่นเลยนะคะเวลาลง สี่ ห้า ออกแรงต้านนะคะหกลงออกแรงต้านที่มือด้วยเจ็ด ไม่ได้ยกขึ้นยกลงนะ แปด ออกแรงต้านกันนะคะที่มือ ลงก็เกร็งขึ้นก็เกร็งสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สาม สิบสี่ สิบห้าโอ้ เมื่อย ล้าเอาไปหมุนแขน จบแล้วนะ ยืดกล้ามเนื้อกันก่อน โดนเลยนะคะโดนช่วงนี้รู้สึกเจ็บๆเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ตึงๆตรงนี้ตึงๆนะคะเพราะว่าเกร็งสามเซตเลยนะคะเมื่อยมาถึงนิ้วกันเลยทีเดียวอ่ะคลายกล้ามเนื้อกันนิดนึง เป็นท่าที่แบบทำได้ทุกคนอายุเท่าไหร่ก็ทำได้ห้าหกสิบเจ็ดสิบก็ทำได้นะคะอ่าดีกว่าจับวิดพื้นจับพุชอัพใช่ไหมอ่าถ้าเล่นปีกนะคะเอาแบบได้ไวๆได้รักแล้วเล่นวิดพื้น <laughs> อันนั้นไม่ไหวกันหรอกเนาะ เอาไปเพจผู้หญิงเพจผู้หญิงท่าก็ผู้หญิงผู้หญิงแล้วกันเนาะอย่าแมนมากเนาะ จัด HIIT cardio ไปหลายเซตนี่ก็สงสารจะแย่นะ ใครรักใครชอบซินดี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพจหน่อยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนนะคะมาเป็นสาวแบบเกือบเกือบห้าสิบเหมือนซินดี้นะคะแบบว่ายังสวยอยู่เพราะว่ารักษาตัวเองดูแลตัวเองกันนะ ช่วงสงกรานต์นะคะ เน้นกินกับอย่าเน้นกินแป้งนะคะอย่าเน้นกินข้าวนะคะ อ่าอย่ากินขนมหวานต่อข้าวนะคะเน้นกินผลไม้นะคะ น้ำหวานอะไรอย่าไปกินเยอะนะคะ รู้ว่าร้อนรู้ว่าร้อนรู้ว่าร้อนแต่เราสามารถกินแบบชาใสๆไม่ใส่น้ำตาลเย็นๆก็ได้นี่นานะกลูโคสนะคะหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะที่เกินหกช้อนชาต่อวันนะคะอ้วนแล้วก็เป็นพิษต่อร่างกายแก่เร็วนะคะนะคะน้ำตาลก็จำกัดกันนิดนึงนะคะโอเควันนี้จบแล้วนะคะขอบพระคุณสาวๆทุกนางนะคะสาวๆทุกคนที่น่ารักนะคะสงกรานต์แล้วนะคะแทนที่แบบจะไปดู F เสื้อผ้านะคะมาดู F ซินดี้นะคะออกกำลังกายนะคะขอบพระคุณสาวๆทุกคนที่ใส่ใจตัวเองนะคะเก็บไว้แชร์เก็บไว้ทำด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ทุ่มสิบห้านะคะปักหมุดไว้เลยสาวๆที่เข้ามาใหม่นะคะกด follow ไว้นะคะจะได้ไม่ต้องตั้งเวลาเตือนนะจ๊ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะจ๊ะทุ่มสิบห้าวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย